ส่วนลดส่งฟรีหมด แพง เมื่อยที่เป็นเงินวัน นอนแล้วนอนอีก ข้อยขี่รถเข้ามามีคนแนมข้อย คือไผมา
บีบแล้วอันเฮาจิ้มไว้นะ ข้าวคั่วจุกๆ ผงชูรสจุกๆ พริกนิดหน่อย เดี๋ยวเผ็ด หอม น้ำปลา มะนาว จวก หั่นหอมก็ไม่ขาดนี่หว่าชีวิต ชิม อร่อย
อันนี้ก่อนนะ